โอเคครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกัน ก็คลิปที่แล้วเรารันเว็บของเราในโหมดที่เป็นโหมด Production ไปละ คราวนี้เนี่ย ใน Next.js เนี่ยมันจะมีรูปแบบไฟล์พิเศษนะ บางอย่างที่ผมคิดว่าพวกเราจะน่าจะใช้คือพวกไฟล์ loading นะครับ ไฟล์ not found แล้วก็ error มันคืออะไรนะฮะ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะเขาเรียกว่า มาที่แล้วก็พิมพ์คำว่านะครับ Next.js นะครับ แล้วก็ตัว loading นะครับ อันนี้เวลาเราเลือกเนี่ยต้องระวังนะครับ มันจะมี 2 เวอร์ชันแบบที่เป็น App Router นะครับ เราจะใช้ App Router แบบใหม่นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบเก่า loading คืออะไร loading ก็คือเราสามารถสร้างไฟล์ชื่อว่า loading นะครับ ที่หลากหลายโฟลเดอร์นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะสร้างที่ระดับที่เป็นหน้า stock แล้วกัน layout หน้า stock แล้วก็ ไฟล์นี้จะอารมณ์เหมือนกับใช้ในการโชว์ loading ซึ่งจริงๆเนี่ยเหมือนเรามีทำไว้ก่อนหน้านี้แหละ แต่เรามีวิธีการเปลี่ยนนะครับ เมื่อก่อนเราทำผ่านตัว auth นะครับ auth provider เอาไว้ แต่ปัจจุบันเราเปลี่ยนเทคนิคของไอ้หน้านี้แหละนะครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้ loading เราก็เลยไม่ใช้ คราวนี้พอไม่ใช้เนี่ยผมก็อาจจะต้องทำการ delete ออกไปด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่เราจะไปใช้แบบนี้แทนครับ ก็ โอเค ผมจะมาที่ตรง route นะครับ คุณจะเห็นว่าตรงนี้จะมีไฟล์ layout ที่ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีพวก header แล้วก็ตัว sidebar นะครับ พวกเมนู ตรงจุดนี้แหละเราสามารถที่จะทำกระบวนการ loading ได้ คือหมายความว่าถ้าหน้าไหนมันใช้พลังงานนานๆ โหลดนานๆเนี่ยบางทีเราไม่อยากมันเห็นหน้าขาว อยากมันเป็นลักษณะของ loading นะครับขึ้นมาแบบนี้จะช่วยได้ ซึ่งก่อนจะทำ loading เนี่ยเราจะลองกรณีกับหน้า เช่น ผมยกตัวอย่างหน้า about us ซึ่งมันไม่มีอะไรเลยนะ แต่ผมจะทำให้มันเหมือนกับใช้เวลาในการโหลดนาน ก็อันนี้ผมจะพยายามหาโค้ดนะครับที่เป็น ตัว delay ก็คือตัว set timeout แต่ว่าจะทำเป็นลักษณะ on premise จะก๊อปโค้ดตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปวางไว้ใน about us นะครับ ก็โค้ดนี้น่าจะเป็นการทำงานฝั่ง server side อยู่แล้วนะครับ เพราะไม่มี use client เลยผมจะทำการวางนี้ไปเลย แล้วก็ใส่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ delay จะ delay สัก3วิเลยให้นานๆเลยนะครับ คราวนี้มาดูผลลัพธ์กันนะครับ ว่ามันจะ delay จริงไหมผมก็จะจิ้มมาที่ตรงนี้นะครับผมอาจจะต้อง refresh สักหนึ่งทีก่อนนะครับ ต้องบอกอีกหนึ่งว่าบางทีมันจะ caching ไว้นะครับ คือมันจะ delay แค่ครั้งแรก ครั้งต่อไปมันจะ caching นะครับ มันจะไวขึ้น มันจะฉลาดนะครับ ต่อให้คุณ delay ไว้มันก็จะ caching เอาจากใน memory เอาล่ะคราวนี้ก็เดี๋ยวผมจะลอง กดมาหน้า stock นะครับ refresh หนึ่งทีก่อน รู้สึกว่าเหมือน back end จะ stop อยู่หรือเปล่า stop อยู่นะครับ โอเค start ก่อน เอาล่ะ คราวนี้ผม refresh ทีนะฮะ เอาล่ะ ผมจะกดที่ about us นะ เมื่อก่อนมันจะโหลดเร็วมาก คราวนี้เดี๋ยวสังเกตนะครับ เมื่อกดปุ๊บเนี่ย จริงๆมัน render นะครับ แล้วก็เราคาดหวังว่ามันจะต้อง ค้างมันสัก 3 วินะครับ ค้างเนี่ย3วิ ผมอาจจะ refresh ตรงนี้ก็ได้นะครับ ขออนุญาต refresh ก่อน ปุ๊บ ชิปนะครับ ทุกครั้งที่เรา refresh จะเห็นว่ามันจะนิ่งๆนะค้าง 3 วินะครับ ถ้าเราเขาเรียกว่า ทำการยิ่งใส่ค่านี้นานนะครับเช่น 10 วิ คุณก็จะเห็นว่ามันก็จะโหลดนาน คราวนี้ทำให้ไงก็ให้แบบประมาณว่าระหว่างที่แบบรอมันโหลดนะ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นการรอฝั่ง server side ทำยังไงก็ได้ให้ client side เนี่ยนะครับมันโชว์อะไรบางอย่างไปก่อน เช่น loading พอนึกภาพป่ะเนี่ยมันจะรอนานมากเลยนะครับ เพราะว่าเรา delay ไว้ตั้ง 10 วิ นะครับ แต่ถ้าเกิดผมแบบไม่มี delay เลยนะครับดูนะ ผม comment delay ออก มันก็จะพูดง่ายไม่นานมาก เพราะฝั่งเซิร์ฟเวอร์มันก็ใช้เวลาในการ render ไม่นานมากสักทีเดียวหรอกนะครับอันนี้ก็จะเร็วแล้วนะ คราวนี้พูดง่ายผมก็ทำการเอาใส่ไปก่อนนะครับแต่ผมคิดว่าผมจะ delay สัก10 วิเนี่ยแหละนะลอง test ดูดังนั้นเนี่ยผมก็จะทำการมาที่ตรงไฟล์นะครับ route ที่เป็นเจ้าตัว route ตรงนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มไฟล์บางอย่างเข้าไป มันชื่อว่า loading มันเป็นเทคนิค ซึ่งจริงเนี่ยก็ เพิ่มไปเลยนะ มันชื่อไฟล์ที่มันล็อกเอาไว้ตามนี้เลยนะ ชื่อ loading.tsx พอเราเขียนเป็น TypeScript นะครับ ก็ loading.tsx แล้วผมก็ทำการ generate code tsrfc ขึ้นมา เอาล่ะ เพื่อให้เห็นภาพ พอดีไอ้ loading มันมีไฟล์อยู่แล้วอยู่แต่มันอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ รู้สึกว่าจะสร้างเป็น common เอาไว้ใน ตรง common ชื่อว่า loading ผมคิดว่าผมจะย้ายตำแหน่งของ loading ที่เคยอยู่งี้ไปอยู่ที่นั่นเดี๋ยวเพราะเหมือนกับไม่มีใครใช้มันละนะครับ ก็ ก๊อปไส้ในมันแล้วก็ลบไฟล์ loading นี้ทิ้งไปเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ทำการมาใส่ที่นี่แทนแล้วก็วางเข้าไป เอาละเสร็จละ ก็คือพูดง่ายมันก็จะเป็น layout นะแต่ว่าเมื่อคุณ refresh เนี่ยมันอาจจะไม่เห็นอะไรโหลด loading นะเห็นไหมอ๋อเห็นเลยนะเห็นเลย จริงๆเนี่ยมันจะมีอีกจุดหนึ่งรู้สึกว่านี่มันจะใส่เป็น default ว่า จะเห็นว่า loading 10 วิละมาให้คุณเลยนะ เห็นนะแต่จริงๆรู้สึกว่าเราจะสามารถระบุตำแหน่งของมันได้นะครับ ตำแหน่งของมันก็คือจะผ่านกระบวนการตรงเขาเรียกว่า ตรงนี้นะครับบางทีคุณต้องการให้มันโชว์ loading แบบเป็น อันนี้คือมันจะ default มาเลย แต่ถ้าเกิดคุณต้องการโชว์เป็นจุดๆเนี่ยคุณสามารถทำเป็นลักษณะ suspend แล้วก็ fallback แล้วก็บอกว่าตอนจังหวะที่ มัน มีปัญหาเนี่ย นะครับจะทำยังไง จริงๆมันจะพูดแล้วก็พูดยากจริงคืออย่างนี้ผมอธิบายอย่างนี้แล้วกันนะคือถ้าเกิดคุณทิ้งเป็นไฟล์ไว้เลยเนี่ยมันก็จะโหลดไฟล์นี้คุณเลยนะครับ ก็จะโหลดไฟล์นี้คุณเลย แต่อีกวิธีหนึ่งแล้วกันผมมองเป็นอีกวิธีหนึ่งแล้วกันมันทำได้สองวิธีกับวิธีหนึ่งคือคุณมาที่ตรง layout นะแล้วคุณก็ใส่เป็นอย่างเงี้ย suspend ใส่หุ้มเข้าไป React suspend อันนี้ React suspend มันจะมีตัว prop ที่ชื่อว่า fallback ไอ้ fallback เนี่ยแหละ คุณสามารถที่จะใส่เป็นlayout ผมสมมติใส่เป็นคำว่า span แล้วกันนะครับ ง่ายๆเลย span เดี๋ยวคุณจะอ๋อเลยแล้วคุณก็ใส่1 2 4เข้าไป ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณทำอย่างนี้มันก็จะมา overwrite คำว่า loading เดี๋ยวคุณ refresh ดูนะครับ เดี๋ยวคุณจะเห็นว่ามันจะเปลี่ยนจาก loading เป็นเขาเรียกว่า 1 2 3 4 แทน แต่ว่าต้องรอมัน build นิดนึงนะครับ รู้สึกว่าอันนี้ มันเพี้ยนนิดหนึ่งต้องรอมัน build นะครับ refresh ทีหนึ่ง โอเค เหมือนจะมี error บางอย่างนะครับ loading จริงๆ มันจะต้องโหลดตัวนี้ได้นะครับ หรือว่าผมขออนุญาตที่จะคอมเมนต์ก่อนนะบางทีมันผมจำไม่ได้ว่าตัวไหน overwrite ตัวไหน โอเคโอเคเพราะงั้นมันไม่ควรอยู่ด้วยกันนะ มันทำได้สองแบบนะครับ คือจะเป็นแบบ suspend ก็ได้นะครับ แบบนี้นะโอเคป่ะนะครับ หรือจะใช้ไฟล์ loading อย่างนี้เลยก็ได้ มี choice เราเลือก 2 แบบ จะแบบนี้ก็ได้หรือแบบนั้นก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณมีไฟล์ loading suspend ก็จะไม่ทำงานเอางานแล้วกัน ถ้าถามผมเนี่ย ถ้าแบบเนี้ยมันจะผมเดาว่ามันน่าจะกำหนดเรื่องของ เขาเรียกว่า layout ไม่ดีเท่าตัวเนี้ย ตัวนี้ก็คือจะสามารถที่จะระบุได้ว่าจะเป็นโชว์ตรงไหนยังไงนะครับ ก็ไม่เสมอไปผมว่ามันได้2แบบแล้วกันนะครับ จะทำแบบนี้ก็ได้ทำแบบนี้ก็ได้ แต่ดูแล้วถ้าเป็นแบบ loading เนี่ยมันจะ overwrite นะครับแต่ถ้าเกิดคุณแบบทำแบบนี้ ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นทรงนี้ ก็ให้เป็น loading component นั่นเองนะครับ แล้วก็ใส่นี้เข้าไป มันก็จะได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ loading โอเคป่ะ อันนี้ก็ นานนิดนึงนะ10วิ ผมก็จะไปที่ตรง about us แล้วก็ สัก1วิพอนะครับ10วินานไป คราวนี้ผมก็จะ refresh เห็น loading มาแป๊บหนึ่ง เวลาคุณไปหน้าอื่นเนี่ยก็จะอาจจะเห็น loading มาแป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งคือ loading เนี่ยมันจะโชว์ตอนจังหวะที่ รอนะครับinput หรือรอผลลัพธ์ หรือสิ่งที่มัน render จากเซิร์ฟเวอร์ พูดง่ายๆถ้าเกิดเซิร์ฟเวอร์ไม่ส่งมาก็จะโชว์เป็น loading แต่คุณจะสังเกตเห็นว่า เอ๊ะทำไมตอนนี้ about us ไม่มีโชว์ loading เพราะมันระบบ next มันจะมีการ caching ไว้แล้ว คือง่ายๆคือถ้าเกิดมันดูว่าโค้ดเนี่ยมันคงเหมือนเดิม มันก็จะใช้โค้ดเดิมได้เลยนะครับ โอเคไหม เอาล่ะ ในกรณีนี้อันนี้คือที่มาของ loading นะครับ ก็คือถ้าถามผมก็คือคุณจะใช้แบบนี้นะครับ หรือใช้แบบ suspend ก็ได้ แต่แน่นอนครับในกรณีเนี่ยมันไม่ควรจะมีทั้งคู่นะฮะ ไม่ควรจะมีทั้งคู่ ไม่ควรจะมีทั้งไฟล์ loading แล้วก็ suspend ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดถามผมเนี่ยก็ ตรงนี้คุณอาจจะทำเป็นลักษณะเชิงคอมเมนต์ทิ้งไว้ก็ได้นะครับก็จะวางอย่างนี้ก่อนแล้วก็คอมเมนต์ด้านบนทิ้งเอาไว้เพื่อให้คุณเห็นภาพว่า มันทำได้2แบบนะครับ แต่มันก็ไม่ค่อย make sense ไงที่จะทำแบบ2แบบพร้อมๆกัน โอเคไหมครับ อันนี้ผมก็ refresh ก็โชว์ loading โอเคครับ สวัสดีครับ